หยางซานเอ๋อลุกขึ้นมาจากพื้นแล้วยิ้มอย่างเบิกบานยินดีกับนายหญิงใหญ่ด้วยขอรับบัดนี้นายหญิงใหญ่เป็นถึงเซียงจวินแล้วภายหน้าย่อมไม่มีผู้ใดกล้ารังแกพวกเราอีก เขาติดตามอยู่ข้างกายหลินหรวนมาเกือบครึ่งปีแล้วเขาทราบถึงความยากลำบากของหลินหรวนเป็นอย่างดี ดังนั้นเมื่อทราบว่าหลินหรวนได้รับการแต่งตั้งเป็นเซียงจวินเขาจึงรู้สึกยินดีกับหลินหรวนอย่างจริงใจ หลินหรวนมองเขาด้วยความรู้สึกผิดเล็กน้อยจากนั้นก็เอ่ยออกมาว่าตอนแรกตกลงกันไว้ดิบดีว่าเมื่อข้ากลับไปยังมณฑลไหวหยางข้าจะให้เจ้ากลับไปเยี่ยมท่านแม่ของเจ้าสักหน่อยทว่าบัดนี้กลับเรียกเจ้ามาเมืองหลวงเสียอย่างนั้นทั้งยังไม่รู้ว่าจะได้กลับไปเมื่อใดไหนจะเรื่องแต่งงานของเจ้าอีกเกรงว่าบัดนี้คงต้องเลื่อนออกไปก่อน หยางซานเอ๋อกลับมองในแง่ดีว่านายหญิงใหญ่ข้าน้อยไม่เคยคิดฝันมาก่อนว่าจะได้เดินทางมายังเมืองหลวงการที่ท่านย้ายข้าน้อยมาประจำการที่นี่นั่นเป็นเพราะนายหญิงใหญ่ให้ความสำคัญแก่ข้าน้อยหากท่านแม่ของข้าน้อยทราบ นางจะต้องดีใจมากเป็นแน่รอจนกิจการในเมืองหลวงมั่นคงแล้วข้าน้อยค่อยขอลากลับบ้านไปเยี่ยมนางก็ได้ขอรับ ส่วนเรื่องแต่งงานเดิมที่ข้าน้อยก็ไม่ได้รีบร้อนอันใดอยู่แล้วช้าออกไปอีกสักปีสองปีก็ไม่เป็นไรเพียงแต่ข้าน้อยอยากขอให้นายหญิงใหญ่ช่วยเอ่ยถามชุนอยู่ว่าหากนางเต็มใจที่จะแต่งงานกับข้าน้อยจะสามารถรออีกสักปีสองปีได้หรือไม่ขอรับ หลังจากเอ่ยจบใบหน้าที่ตากแดดจนคล้ำของหยางซานเอ๋อก็แดงระเรื่อขึ้นมาทันใด หลินรวนหัวเราะพลางเอ่ยว่าคำถามนี้เจ้าเก็บไว้ถามนางเองเถิดข้าตัดสินใจว่าเมื่อกิจการที่มณฑลไหวหยางมั่นคงแล้วข้าจะย้ายนางมาเป็นหลงจู้ประจำสาขาเมืองหลวง ใบหน้าของหยางซานเอ๋อแดงเรื่อยิ่งกว่าเดิมหลังจากกล่าวขอบคุณเรียบร้อยแล้วจึงเปลี่ยนมาสนทนาเรื่องกิจการที่มณฑลไหวหยางในช่วงนี้แทน ร้านมี่เถียนฟางเป็นที่นิยมยิ่งกว่าที่หลินหรวนคาดการเอาไว้เสียอีกในวันแรกเป็นเพราะพวกนางเปิดร้านอย่างเร่งรีบจึงไม่ได้ทำการโฆษณาดังนั้นคนส่วนใหญ่จึงไม่ทราบว่าร้านมี่เถียนฟางทำกิจการอันใด พอถึงวันที่สองผู้คนจำนวนมากพากันหลั่งไหลเข้ามาบรรดาฮูหยินกับคุณหนูที่มาวันแรกกลับมาใช้บริการอีกคราในวันที่สอง ดังนั้นกำไรของวันที่สองจึงได้มากถึงหนึ่งร้อยตำลึง กิจการในวันที่สามดียิ่งขึ้นไปอีกคุณหนูจากตระกูลใหญ่บางส่วนต่างก็ส่งสาวใช้มาจับจองที่นั่งหรือห้องรับรองเอาไว้ก่อนโดยรวมแล้วตั้งแต่เปิดร้านในยามเช้าจนถึงเวลาปิดร้านยามราตรีภายในร้านมีลูกค้านั่งจนเต็มตลอดเวลา หลังจากรายงานสถานการณ์ภายในร้านเรียบร้อยแล้วหยางซานเอ๋อก็ควักตั๋วเงินจำนวนหนึ่งออกมาแล้วยื่นให้แก่หลินรวนนายหญิงใหญ่นี้เป็นเงินยอดขายหลายวันมานี้ขอรับข้าน้อยคิดว่านายหญิงใหญ่ต้องรีบใช้เงิน ดังนั้นจึงถือวิสาสนำเงินติดตัวมาด้วยขอรับ หลินรวนรับตั๋วเงินมาพลางเอ่ยว่าลำบากเจ้าแล้วเจ้าไปพักผ่อนก่อนเถิดพรุ่งนี้ข้าจะพาเจ้าไปดูร้านในเมืองหลวง หยางซานเอ๋อเดินตามสาวใช้ไปอย่างเชื่อฟัง ในเมื่อหยางซานเอ๋อมาถึงแล้วหลินรวนจึงเตรียมลงมืออย่างเต็มกำลังแม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีเซียวจิงเฉินช่วยจัดการให้ในหลายๆเรื่องแต่นางกลับรู้สึกว่าไม่อยากรบกวนเซียวจิงเฉินมากนัก นางไม่ชอบสร้างความลำบากให้แก่ผู้อื่นแม้ว่าบัดนี้ความสัมพันธ์ของนางกับเซียวจิงเฉินจะพัฒนาขึ้นไปอีกขั้นแล้วก็ตามแต่ท้ายที่สุดแล้วนางก็ไม่เต็มใจที่จะพึ่งพาเขามากจนเกินไปอยู่ดี บัดนี้นางกับเซียวจิงเฉินยังไม่ได้แต่งงานกัน ดังนั้นนางไม่สามารถใช้ให้เขาจัดการทุกเรื่องให้นางได้ นางทะลุมิติมาจากยุคปัจจุบันเห็นการคานคบเลิกเลิกของชายหญิงมามากมายนับไม่ถ้วนแม้ว่านางจะเชื่อใจเซียวจิงเฉิน แต่ก่อนที่จะเป็นสามีภรรยากันอย่างถูกต้องนางไม่ยินดีที่จะนำเอาเรื่องส่วนตัวของตนเองไปทำให้เขาลำบากใจ อีกอย่างเรื่องทั้งหมดนี้เป็นเรื่องที่นางสามารถทำได้ด้วยตนเอง หากมีเรื่องอันใดที่ไม่สามารถจัดการได้อย่างแท้จริงค่อยขอความช่วยเหลือจากเซียวจิงเฉินก็ยังไม่สายในทำนองเดียวกันหากเซียวจิงเฉินต้องการความช่วยเหลือจากนาง นางก็จะช่วยเขาอย่างสุดความสามารถเช่นกัน นี่คือความเท่าเทียมในความสัมพันธ์ในเมื่อคิดจะเป็นคู่ชีวิตกันแล้วก็ต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันไม่ใช่เอาแต่พึ่งพาฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตลอดเวลา